สวัสดีครับ อีสานเถื่อนครับผม มื้อนี้สิพามาอันยามไส้ ยามต้อน กับพ่อใหญ่ พุ่นพ่อใหญ่กำลังจะลงไปครับพุ่น ยามไส้ยามต้อน นี่มาครับร้านหน่อยนเวียนสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพามายามไส้ยามต้อนครับ ช่วงนี้ก็ ฟ้าฝนกำลังลงมาครับ จะเป็นปลายฝนนะ ปลายฝนต้นหนาว จะเข้าหน้าหนาวนะ เขากำลังงาม ครับ หลุมปุ่นอู้น้ำเต็มหลุมเลยระวังเด้อนะวินน้ำเต็มหลุมเลยเนี่ย ครับปุ่น มากับพ่อใหญ่ กับพ่อใหญ่เซียน ยามตอนยามไส้ครับ มาใส่โดนเอาพ่อใหญ่ ทำไม ใส่นี่ล่ะ
ฝนเดี๋ยวเนาะ
ใส่แต่หมู่บ้านพุ่นบ่
ว่าแต่ใส่เรือ กลางเดือนก่อน
เอาใส่เป็นเดือนบ่จังยามมันอยู่เนี่ย
บ่แล้ว
โอ้ก็มายามคู่มื้อ
ยามนี่อยู่สองมื้อจังยาม
อ๋อยามมื้อเว้นมื้อ พุ่นร้านหน่อยก็นำมาพุ่นครับนวิน ครับผม
โอ้ยบักปล่อยไฟไว้บักหายิงหัวมึง
นำมาแล้วบัดเนี่ย พ่อใหญ่กำลังย่าง ไป เพิ่นใส่เป็นเดือนก่อนพุ่นนะครับ พุ่นเขากำลังเกี่ยวกับจี
นั่นนี่
งาม ใส่
หญ้าน้ำพันแท้นี่
หญ้ากันแท้ครับตัดหญ้าเอาไปงัวครับตอนนี้ งามครับพุ่น ใส่หลังเดียวบ่พ่อใหญ่
สามหลังพุ่นแล้ว
สามหลังครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้หลุมเลยครับผมครับฮอดนะครับผมบัดนี้ ฮอดบังยามตอนนะ เพิ่นตอนเนื่อนหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มันเจ็บหลังนะครับเนี่ย บ่ได้เจ็บปานใดดอก
มันเฮ็ดหยังเอาไว้นี่อยู่นี่
ไผเฮ็ด
มันบ่งานตัว มันเฮ็ดหยังนี่
รักป่ารักป่า ได้ปะ ไผเฮ็ดไว้เจ้าว่าเฮ็ดหรือเพิ่นเฮ็ด
บ่งาน
ได้ปะ
นี่ ปลาเขาอยู่ตัวนั้น
<laughs> ปลาเข้าปะ
ปลาซิว เขายืด
ระวังดุมได้นะเบน
ห่วยจับมันเด้อ
เด้อไปข้ามไป ข้ามไปแล้ว กระโดด มามาไปกระโดดมาหนึ่งสอง โอ้โอ้เก่งเถอะวะ
ว้าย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 มาทั้งปีเด้อ
ทางไหน
พูดไปทั้งพูด
เอา กระโดดได้ยังปะ เอานี่มั้งลมมานี่มั้ง เอา หนึ่ง สอง เอา กระโดดมาได้ปะ เบิดแห้งนะ มานี่เดี๋ยวอุ้มมา เจ็บปะนะ อ่ะ
มึงลงมานี่บ่ได้เด้อนี่ มึงอุ้มมึงมันเด้อ
ฮะ
ตกหลุมเลยเด้อนี่
ไปได้ยังปะนะเพี้ยน
มันมาบ่ได้แล้ว
มานี่มานี่สิอุ้ม
โอ้ย
จังว่าน้องไปอย่างเนาะ ยืนอยู่นี่ละยืนอยู่นี่ละ
บ่ต้องมวย บ่ต้องมวยกันเดียวเอามันมาเอามันมานำเลยนี่
มันอยู่ไกลอยู่วะ
บ่นี่ใกล้นี่
เอ้ยมันอยู่ยืนอยู่นี่ละ
บ่แล้วเอามันมา ไว้ใจบ่ได้
บ่เอาขึ้นดังขึ้นดัง นี่ก็ตกหลุมนะ
ว่าก็ตกหลุมตาย
ถามมาถามโมงอีก
บอกเขาว่าบ่ให้มาให้มา
ก็อยากมาเนาะ
ปลา นั่น แต่โง่มันก็บ่เสียกู บ่ฟังความเลยเป็นจังซี่ล่ะ
อยากแห้งพี่น้อง เอาเล็กน้อยมานำเนี่ย ยาได้วันเนี่ย มาให้มาหน้าเนี่ย แล้วเพี้ยนมา กันปล่อยไว้ตกหลุม ตายอีก เว้นหาห้อย นี่ครับ นี่ก็ว่าเอา มีอยู่ไหม
จักมันเดี๋ยว มันจะบอกหอย
มีหน่อยอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ หอยอีกระปู บ่มีหรอก
หอย
หอยอีกระปูนะ
ปลาซิวสองสามตัว
เอาไว้วันบ่พี่
แมวพอมันหนัก บอกแล้ว โอ้ย
จะได้ไป เดี๋ยวใส่บังบังลั่นมาเนี่ย คือว่าใส่
เป็นยัง
เอากินเอียนเนาะ จับแน่นๆจับแน่นๆนะเวียน เวียนมึงกล้องเนี่ย ปล่อยไว้ว่าไรครับ ติดด่างเลยนะปล่อยไว้นะ
ไปยัง
ไป
ลุกขึ้นด้วยบุญ โอ้ย นอกกูนี่
บอกแล้ว
กูบอกแล้วมันบ่เสียกู
บอกแล้วว่าเชื่อกู ว่าไงวะ เนี่ยเอาเกือบเของมาน้ำเลยได้เนี่ย อุ้มมองน้อยอยู่เนี่ยมองนี่น้ำไหลครับเนี่ย ตกหลุมได้เล็กน้อย
ย้อนเกิดมึงนี่ล่ะ มึงมามึงล้มอยู่นั่น
ก้มก้มก้มนะเบียนก้มก้มก้ม เอ้าถือหัวน่ะ นี่หลุมหลุม
เอาก็หอยมึง
นะระวัง นี่หลุมนะครับเนี่ยอย่าปล่อยเล็กน้อยไว้นี่หลุมนี่เลิกได้ประมาณ 3-4 เมตรได้อยู่ ปล่อยไปตายทำมาทำโมงได้เล็กน้อยนะ เป็นอุทาน เอาอุ้มมานำ ปลาเสียบอมากก็ยังเอามาอยู่ยากน้ำขนาด เอามาเมืองพญายต่อเลยครับบัดนี้
บักหอย
ฮะ อีปูก็บอกหอยหลายแห้งปะเอาหอยไปปล่อยที่พญาย พญาย
โอ้ยปู ก็บักหอย
อีปูก็บอกหอยหลายแห้ง บอกหอยเอาไปอัน ปล่อยอันมาเฮ้ยพญาย เอาไว้นี่ละบอกหอยเอาไว้ก่อน แบบนี้เขาเอิ่นตอนเอิ่นไส้ไปเอาเกือบเข้ามา
ตอบ
ต้อม
รอบ
รอบอ๋อ
ต้อน
รอก็ต้อน
กูบอกมึงแล้วว่าบ่ให้มาให้มา มันบ่เสีย
มาเสียพอมึง
มันหยังมันเอาไปหยังมันหยังนี่ โอ้ยปลาหัวปลาหางมึงเลย
ไปคือหนังมาเนี่ยนะเว้น คือหนังแล้วไปเงี้ยไปละ จับแน่นๆนะ พาร้านหน่อยมา ไปยังไงนะเว้นคุณ ว่าบ่พามาค่ะอยากมาครับคุณเมืองน้ำที่เราพี่น้อง คุณน้ำ โอ้ยเต็มเลย ตกนี่คือเรียบร้อยเล็กหน่อย ให้ พ่อใหญ่ กำลังเหรอครับ ได้ป่ะล่ะพ่อใหญ่
มีแต่ยีปู
ฮะ
กับบักหอย
อีปูก็บักหอย โอ้บ่ได้ปลาได้บัด
ปลาทั้งตัว บอกมึงแล้วว่าอย่ามาอย่ามา
เป็นยังไงนเวียน
ไปกลับ
ฮะ
เมื่อ
เมื่อปะ
บ่มีหยังมีแต่บักหอยก็ยิบปู
ไป
กลับวังเก่าพุ่น
เอ้ยจับแน่นๆกอดคอกอดคอนายเวียน นายเวียนกอดคอกอดคอ เออ
หอดก็ไฟพุ่นยังให้มันลง
บอกแล้วอย่ามาคุณพ่อใหญ่ ไปถิ่มอะไรเล็กหน่อยครับเนี่ย <laughs> เอาลง เอาลงบอก
โอ้ยน้องปูน
นิ่ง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 นะนิ่งนิ่งนะ พอมีขี้ตม หุ่นวิน นิ่งนิ่งนะนิ่งนิ่งนะหุ่นน้ำ
นี่จักหลุมเบิกบ่นี่
จากดูเลือกว่านี่
รวมหัวกูแน่นี่
ข้ามมาท่าโมงโลดเด้เนี่ย
รวมหัวกูใหญ่พร้อม แก่ข้าวก็หอยมึง
คุณ เอาลงลง
มึงว่ามันมาง่ายไปง่ายเสมอ มึงจังอยากมา
เป็นยังไงบอกเหตุการณ์ให้ฟังมึง เมื่อยวะ ให้เป็น มวนที่วันนี้ นิ่งเลย เป็นยังไงเป็นยังไงมือเนี่ยได้ปลาปะ
เหมือนป้าเหมือนดง
ส รุปว่าได้ปลาปะมือเนี่ย
บ่
จ้าวเอิ้นแบบนี้ แปนเป้า มีแต่บักหอยครับ น้ำขึ้น คุณน้ำเต็มหลุม
กันถอกกันแท้มันสิได้ปลา
ไปแล้วครับจะพากลับได้ครับบ้านนี้ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับอีสานเถื่อนครับผมสวัสดีครับ คุณฟ้าขึ้นนะครับ